เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณฟังครับช่วงเล่าเรียงนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีประธานวณิชนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยติดตามและเฝ้าระวังอุตสาหกรรมยาสูบ ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเรื่องของบราซิลยังคงให้บุหรี่เนี่ยเป็นของผิดกฎหมายต่อไปนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงเล่าเรียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำถามส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับโดยไม่มีการจำกัดวงเงินในการรับฝากนะครับ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับโดย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปโดยไม่มีการจำกัดวงเงินในการรับฝากนะครับ มาถึงคำถามครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินแล้วก็มีอยู่สองประเภทนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีคำถามคือว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งสองประเภทเนี่ยนะครับมีการจำกัดวงเงินในการรับฝากหรือไม่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมนะครับโดยจะรับรีไฟแนนซ์หนี้เดิมของลูกค้าซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยลูกหนี้ในกลุ่ม บัตรเครดิตนะครับแล้วก็สองเป็นลูกหนี้ในกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลสามเป็นลูกหนี้ในกลุ่มนาโนไฟแนนซ์แล้วก็สี่เป็นลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับโดยธนาคารได้วางมาตรการเอาไว้เพื่อให้เหมาะสมกับ ลูกหนี้ในกลุ่มต่างๆดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มลูกหนี้บัตรเครดิต จะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Recard นะครับซึ่งเป็นการรีไฟแนนซ์ลูกหนี้บัตรเครดิตให้สามารถนำเอา สินเชื่อของธนาคารเนี่ยไปชำระหนี้บัตรเครดิต จะเป็นของสถาบันการเงินอื่นก็ได้หรือว่านันแบงก์ก็ได้นะครับซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิมที่จะต้องจ่ายประมาณร้อยละสิบหกต่อปีเนี่ยลดลงเหลือร้อยละ แปดจุดเก้าเก้า ต่อปีเป็นอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าเท่าของรายได้แล้วก็รายละไม่เกิน ห้าแสน บาทโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Re-P Loan นะครับ P ก็มาจาก Personal Loan ซึ่งสามารถนำสินเชื่อของธนาคารเนี่ยไปชำระ หนี้ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลได้เพื่อช่วยลดภาระจากเดิมดอกเบี้ยจะต้องจ่ายประมาณร้อยละยี่สิบห้าก็จะลดลงเหลือร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับซึ่งวงเงินสินเชื่อก็เป็นไปตาม วงเงินคงเหลือตามสัญญากู้เดิม แต่จะสูงสุดไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเช่นเดียวกันโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีนะครับ สามเป็นรีนาโนหรือว่าสินเชื่อ Nano Finance นะครับก็จะรับรีไฟแนนซ์ลูกหนี้สินเชื่อ Nano Finance ซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิมร้อยละสามสิบสามเหลือเพียงร้อยละสิบแปด โดยวงเงินสินเชื่อจะเป็นไปตามภาระหนี้คงเหลือของสัญญากู้เดิมแต่ไม่เกินรายละ สองแสน บาทนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนานแปดปีด้วยกันซึ่งธนาคารออมสินจะร่วมกับบสยในการค้ำประกันการขอสินเชื่อนะครับ และก็กลุ่มสุดท้ายครับ เป็นกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งธนาคารธนาคารออมสินจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Rehome เป็นการรีไฟแนนซ์ลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับที่ต้องการจะนำเอาสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยไปไถ่ถอน ไปไถ่ถอนอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่อยู่อาศัยที่จำนองเอาไว้กับสถาบันการเงินอื่นนะครับโดยจะให้วงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทจนถึงห้าล้านบาทซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยตามสัญญาเดิมซึ่งมีอยู่ประมาณหกร้อยละหกถึงร้อยละเจ็ดต่อปีเนี่ยลดลงเหลือร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ต่อปีในปีแรกนะครับแล้วก็เมื่อเฉลี่ยดอกเบี้ยสามปีจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าห้า ต่อปีเท่านั้นนะครับและพร้อมกันนี้ครับ ยังมีเงื่อนไขการผ่อนชำระต่ำนะครับโดยปีที่หนึ่งเงินต้นหนึ่งล้านบาทปีที่หนึ่งชำระเดือนละ สามพัน บาทนะครับปีที่สองเดือนละ สี่พัน บาทแล้วก็ปีที่สามเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นสนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมจะทำการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนทางพิเศษ บริเวณทางออกของรถบรรทุกน้ำหนักเกินด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางนา ของทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับโดยจะทดลองปิดทางออก รถบรรทุกน้ำหนักเกินด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางนาตั้งแต่บริเวณด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกไปจนถึงช่องเก็บค่าผ่านทางพิเศษช่องที่สามเป็นระยะทางยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับด้วยการติดตั้งกำแพงพลาสติกพร้อมกับแผงกั้นสแตนเลสยืดหดได้ สำหรับการเปิดให้ เฉพาะรถบรรทุกน้ำหนักเกินโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเฉพาะวันทำการเท่านั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดและก็ลดปัญหาการตัดกระแสการจราจรบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับระหว่างรถที่ใช้ทางพิเศษกับรถที่ใช้ทางออกรถบรรทุกน้ำหนักเกินซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าเรียงครับเรื่องราวของ บราซิลยังคง กำหนดให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของผิดกฎหมายต่อไปนะครับไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดี ปธานวนิชผู้อำนวยการศูนย์วิจัยติดตามและเฝ้าระวังอุตสาหกรรมยาสูบ ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมย้อนความอย่างนี้แล้วกันว่า ของบราซิลเนี่ยทางองค์การมาตรฐานสุขอนามัยแห่งชาติบราซิลหรือว่า แอนวิซ่านะครับ The Brazilian Health Regulatory Agency เขาประกาศ กฎหมาย ที่จะแบนบุหรี่ไฟฟ้าฉบับใหม่นะครับซึ่งจะ พูดง่ายคือแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือว่าทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังคงเป็นของผิดกฎหมายต่อไปนะครับโดยมีเนื้อหาที่เข้มงวดมากขึ้นแล้วก็เป็นการอุดช่องว่าง ของกฎหมายฉบับเก่าที่ยังมีปัญหาเรื่องการตีความและก็การบังคับใช้นะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับจะครอบคลุมไปถึงผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบ ทั้งแบบเติมน้ำยาทั้งแบบที่ใช้แล้วทิ้ง แบบที่ให้ความร้อน รวมทั้งอุปกรณ์การสูบและก็บรรจุภัณฑ์โดยห้ามตั้งแต่การผลิตการนำเข้าการจำหน่ายจ่ายแจก การเก็บรักษาการขนส่งการโฆษณาและการห้ามสูบในที่สาธารณะด้วยนะครับรวมไปถึง นักท่องเที่ยวที่จะนำเข้ามาใช้เป็นของส่วนตัวนะครับยกเว้นเพียงกรณีเดียวที่นำเข้ามาได้คือเพื่อการศึกษาวิจัยโดยต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลเนี่ยกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ แพทย์หญิง อ่ะเริงฤดีตอนนี้อยู่ในสายครับมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกำลังพูดถึงกฎหมายของบราซิลคร่าวๆหน่อยคุณหมอย้อนความนิดได้ไหมครับว่าคุณหมอเอ่อเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับคุณหมอฮะ
ค่ะ ก็ที่มาที่ไปก็คือว่าเออบราซิลเนี่ยก็คือเป็นเป็นประเทศหนึ่งที่ เออแบนเนาะถ้าใช้กับศัพท์ง่ายคือแบนบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกับประเทศไทย
ครับ ครับ
ค่ะก็คือห้ามนำเข้าเออห้ามจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้แต่ว่าเขาแบนมาก่อนเราเขาแบนมาตั้งแต่ปีเออสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนาะก่อนก่อนประเทศเราหกปีของเราเนี่ยประมาณช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ่ะ ครับ
นะคะ แล้วมันก็คือข่าวของบราซิลเนี่ยมันก็ออกมาในช่วงที่ตอนเนี้ยของประเทศไทยเนี่ยมันมีกลุ่มนักการเมืองรวมถึงกลุ่มล็อบบี้ยิสต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะกดดันให้ประเทศไทยเนี่ย ยกเลิกการแบนบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
เนาะทีนี้มันก็เลยประจวบว่าอ้าวเฮ้ยของบราซิลเขาแบนเหมือนกันแต่แทนที่เขาไม่ยกเลิกนะแต่ว่าเขาทำให้ไอ้กฎหมายที่มันแบนอยู่แล้วเนี่ยอุดช่องโหว่
อืม
แล้วก็ทำให้มันเออเข้มแข็งมากขึ้นเพราะว่าเขาอะเออกฎหมายเขามีมาก่อนแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยช่องว่างอะไรต่างๆจริงๆเขาก็ประสบปัญหาคล้ายๆเราค่ะก็คือเฮ้ยมันมีมันมีขายแบนแล้วแต่ก็ยังเด็กก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าเออหรือว่าแบบบางอย่างกฎหมายบางอย่างก็ไม่ชัดว่าตกลงคนสูบมันผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
นักท่องเที่ยวเอาเข้ามาได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันก็มีปัญหาของของเขาก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วเขาก็โดนล็อบบี้ยิสต์หรือโดน กลุ่มธุรกิจเนี่ยกดดัน ให้ยกเลิกเหมือนกับเรานะคะแต่ว่า
ครับ
บทเรียนที่เราอาจจะได้จากเขาเนี่ยคือว่าเขาเนี่ย มีกลุ่มที่เป็น เขาเรียกว่า เอ็น Visa นะคะก็คือเป็นเป็นเหมือนกับองค์กรด้านสุขภาพของเขาอ่ะซึ่งเข้มแข็งมากก็คือจะประกอบด้วยหมอพยาบาลคือวิชาชีพสุขภาพทั้งหลายนะคะแล้วก็
ฮะ ครับ
เป็นเหมือนเสาหลักแล้วก็บอกว่าเออมันมันมันปลดล็อกมันปลดแบนไม่ได้ยังไงมันต้องแบนต่อเนาะเพราะว่าถ้ายิ่งยกเลิกแบนเนี่ยการเข้าถึงอะไรต่างๆมันจะแย่กว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยไปอุดช่องว่างต่างๆนะคะก็เช่นก็คือเอาเขียนกฎหมายให้ชัดไปเลยว่า
อืม
เนี่ย ห้ามทุกอย่างทั้งนำเข้า จำหน่ายแจกจ่ายเก็บรักษาขนส่งด้วย
ไม่ได้ด้วยอืม
โฆษณาอะไรต่างๆสูบในที่สาธารณะอะไรเงี้ยก็ห้ามนะคะแล้วก็เขียนชัดเลยว่าเอามาใช้ส่วนตัวแบบท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะก็คือยกเว้นอันเดียวคือเพื่อเพื่อศึกษาวิจัยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะสรุปคือหนักกว่าเราฮะ
อ่าเขาหนักกว่าเรา แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ชัดเจนแต่ก็คือกำลังก็มันก็จะมีกลุ่ม กลุ่มที่กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ในสภาด้วยแล้วก็อย่างอย่างที่นักวันไม่ไม่กี่วันมีนักการเมืองคนหนึ่งก็ออกมาบอกว่าเอ่อเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ยากหน่อยเพราะว่ากลุ่มหมอ
ครับ อืม
หมอส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะให้ยกเลิกการแบน
อืม
อ่าอ่าใช่ก็คือความเห็นของหมอนะคะเขาก็คือส่วนใหญ่ก็คือเราก็เน้นสุขภาพมาก่อนเนาะเราคิดว่าเราก็มองรอบทุกมิติแล้วว่าถ้ายกเลิกเนี่ยมันสงสัยจะแย่กว่านี้นะคะ
ครับ มันจะหนักกว่านี้ขนาดนี้ยังตามไม่ค่อยทันเลยครับคุณหมอโอ้โห
อ่า พัฒนากันนี้
มันไปเรื่อยเลยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเรื่อยโดยที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะระบายขนาดนี้ทีนี้ว่าเอาล่ะถ้าไอ้เรื่องการป้องกันหรือว่าเรื่องการการให้ความรู้อะไรต่างมีอะไรเนี่ยมันมันคงมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยถ้าเราจะขับเคลื่อนแบบบราซิลนี่ได้ไหมครับคุณหมอหรือมันต้องใช้เวลา
คือจริงๆตอนนี้มันก็มีคณะกรรมการชุดหนึ่งอยู่ที่สภาที่เขากำลังพิจารณาเรื่องเรื่องปรับปรุงกฎหมายตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะมันก็
ครับ
เอ่อสามารถที่จะทำได้เนาะถ้าเกิดว่าเอ่อทำแล้วก็คือทำให้เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายหรือเขียนกฎหมายให้มันชัด ขึ้นเหมือนเหมือนในของบราซิลทำโดยที่เป้าหมายคือเราก็คือโครงการห้ามอยู่แต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ห้ามอะไรบ้างอะไรเงี้ยให้มันให้มันชัดขึ้นอันนี้อันนี้ก็
ต้องเข้าสภาใช่ไหมคุณหมอ
อ่าก็คือตอนเขาพิจารณามีคนพิจารณากันอยู่แล้วค่ะมีกลุ่มที่เขาพิจารณาเรื่องนี้อยู่
ครับ
แต่ก็มันก็มีหลายเสียงอะเนาะมันก็ยังมีส่วนบางส่วนที่ที่
ครับ
กลุ่มธุรกิจก็แน่นอนเขาต้องไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะอืม
อืม คงต้องคุยกันอีกยาวหลายยกนะฮะหลายยก
ยาวนะ
หลายยกแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยคุณหมอมันจะเหมาะกับบ้านเราไหมฮะ
ก็เอ่อคิดว่าน่าจะเหมาะกับบ้านเรามากกว่าเนาะเพราะว่าเราอย่างดูตัวอย่างหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่พอเรา คือมีคนบอกคือข้อที่มันน่าแปลกใจพอพออาจารย์อ่านของบราซิลแล้วมันเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเลยเนาะคือแบบ
อ๋อ
ข้อข้ออ้างของกลุ่มธุรกิจที่เขาอยากจะให้เปิดเนี่ยเขาพูดเหมือนกับที่เกิดขึ้นในบ้านเราเลยเนาะคือเขาเขาอ้างว่าเอามันก็มีอยู่แล้วอ่ะมันก็มีอยู่ทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายไปเลย
ครับ มีอยู่แล้วคืออะไรฮะ
คือมันมีวางขายอยู่แล้วเด็กก็ซื้อง่ายอยู่แล้วคือเขาแอบกันขายแอบขายอ่ะหาซื้อได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
มันมีมันเป็นสิ่งที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายไปเลยอะไรเงี้ยของเมืองไทยก็มีเคยเห็นเคยได้ยินนักการเมืองพูดประมาณแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า
ฮะฮะ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันเป็นแท็กติกอันหนึ่งอ่ะของของของกลุ่มที่จะทำให้มันถูกกฎหมายอ่ะ
ครับ
เนาะ
แหม่อันนี้เถียงกันยาวแน่เรื่องนี้
อืม
<laughs> แต่ว่าองค์ความรู้ในเรื่องของของผมผมใช้คำว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นที่เข้าใจกันเนี่ยนะคุณหมอแต่ว่ามันอาจจะมีเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเอ่อมันมันจะต้องรอให้มีการพิสูจน์กันออกมาเห็นชัดๆกันก่อนหรือเปล่าว่าอันตรายถึงจะยอมให้มีการออกกฎหมาย หรือว่ามีมีอะไรที่มันเข้มแข็งมากกว่านี้ได้เนี่ยคุณหมอ
คือคือคือตอนเนี้ยเราห้ามไว้ก่อนเป็นเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดเนาะคือเราไม่อยากให้ซ้ำรอยบุหรี่นะ
ใช่ใช่ใช่ ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง <laughs>
อ่าเหมือนบุหรี่เนี่ยมันคือมันตอนที่มันมีขายหรือว่าเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายตอนนั้นเนี่ยเรายังองค์ความรู้เรื่องบุหรี่เราน้อยมากเลยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออ
มันต้องเท่นะฮะสูบบุหรี่แล้วเท่ยุคนั้นอืม
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าบุหรี่ทำให้เกิดมะเร็ง
ใช่
ทีนี้พอเรารู้ตอนนี้เรารู้แล้วเป็นมะเร็งทุกอวัยวะเลยเนาะทั้งปอด
ครับ
ลำไส้อะไรกระเพาะปัสสาวะเป็นหมดเลย
อืม
ตอนนี้เราจะไปห้ามเนี่ยมันยากแล้ว
อืม
เออแต่แบบว่าเฮ้ยเลิกขายบุหรี่ปิดโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยมัน คือมันถึงจุดที่มันทำยากแล้ว
ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือนกันค่ะเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนกัญชาก็เหมือนกัน
ครับ
พอเราบอกว่าเปิดขนาดตอนนี้มันเปิดแค่เอาทางการแพทย์ใช่ไหมพอเหมือนอาส่งสัญญา การแพทย์แต่ด้วยการสื่อสารหรืออะไรก็ตามมันกลายเป็นว่าโอ้โห
ชาวบ้านเข้าใจว่าได้หมดเลย
เด็ก เยาวชนใช้กันโอ้โห เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ได้บทเรียนจาก
ครับครับ
สิ่งเหล่านี้แล้วค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออตอนเนี้ยคือป้องกันปิดประตูไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืมครับแต่ว่าเราจะต้องเถียงต้องอะไรกันอีกนานขนาดไหนคุณหมอฮะ ตอบยากนะ
เถียงเถียงขนาดไหนใช่ไหม คือเอ่อแต่ตอนนี้ ไออันนั้นก็เป็นส่วนของผู้กำหนดนโยบายกฎหมายเนาะว่าเออเขา
ใช่
เถียงเถียงไปแต่ว่าในในส่วนของประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ย คืออย่างน้อยตอนนี้เออเราต้องทำยังไงก็ได้ให้สังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
เออ อย่าเข้ามาสัมผัสอืม
ตอนนี้ใช่เพราะคือตอนนี้มันกลายเป็นว่า เด็กไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
อืมครับ
บางคนเรียกว่า pod เขาเขารู้จักว่ามันคือ pod เออ pod แต่เขาก็บางทีก็ไม่รู้ว่า
ครับ
pod คือบุหรี่ไฟฟ้า
อ๋อเขาเรียก pod เหรอฮะ
อย่างอย่าง อ่าเขาเรียกเรียกว่า pod เนี้ยหรือว่าแบบหลานหลานหลานตัวเองเนี้ยค่ะอยู่ประถมเนี่ยก็ยังเคยถามว่าอันเนี้ยมันมันใช่บุหรี่ไฟฟ้าคือเด็กอ่ะไม่รู้อ่ะคือเห็นการโฆษณาเห็นอะไรก็ต่างๆที่แบบมีกลิ่นมันหน้าตาก็เหมือนขนมเหมือนของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ ไม่รู้อืม ฮะ มันก็หอมดี
มีกลิ่นมีหอมเออมีรสชาติต่างๆเขาก็คิดว่าเออมันก็แบบเหมือนของเล่นนะลองสูบแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมเหมือนพ่นควันเล่นอะไรอย่างนี้
อืม อืม
โดยที่เขาไม่ได้ตระหนักรู้ว่าไอสารพิษที่มันอยู่ในไอผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันมีสารเสพติด อ่าซึ่งมีฤทธิ์เสพติดที่รุนแรง ที่มีโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยเอ่อเสพติดแล้วก็ติดไปตลอดชีวิตได้อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เด็กเยาวชนเนี่ยหรือพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนก็ยังไม่รู้เนาะหรือเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ยมีข่าวออกทางทางสื่อโซเชียลหรือในในทีวีที่บอกว่ามีผู้ใหญ่ให้เด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปให้เด็กสูบอย่างเงี้ยก็มันมันก็คือมันก็ยังแสดงให้เห็นว่าอ๋อมันยังมีคนที่ยังไม่รู้ว่าไอ้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอตเนี่ยมันอันตราย
ครับ ฮะฮะ อืม
เป็นสิ่งอันตรายต่อสุขภาพอีกค่อนข้างเยอะทีเนี้ยเราก็จะทำยังไงให้เอ่อคนคนทุกคนเนี่ยตระหนักรู้เด็กและเยาวชนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยตระหนักรู้สิ่งถึงอันตรายของไอ้สิ่งเหล่านี้
ครับ
ก่อนไม่ว่ากฎหมายจะเป็นยังไงก็ตามนะคะแต่ว่าเรื่องความรู้อะไรเงี้ยมันมันต้องให้ทุกคนให้ให้ได้รับรู้ตรงนี้ด้วย
อืมมันก็ต้องไปสองทางดีฮะคุณหมอ
ใช่อืม
ทั้งกฎหมายทั้งการให้ความรู้ด้วยแต่ว่าจะไปทางไหนก่อนอันนี้คงจะลำบากนะฮะพูดถึงว่า
<laughs> ต้องทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับครับแต่อย่างบราซิลทำไมก็ทำได้เลยครับคุณหมอครับหรือว่าเขาองค์ประกอบเขาไม่เหมือนเรา
เขาเขาเขาแข็งมากบราซิลแบบกฎหมายเรื่องควบคุมยาสูบอะไรต่างๆเขาก็เป็นประเทศแรกๆที่ที่ทำทำสำเร็จอะไรเงี้ย
เหรอฮะ อ๋อ
อืมแล้วก็ขนาดที่อย่างเคยคุยกับเอ่อนักวิชาการที่ที่อยู่ที่บราซิลเนี่ย
ครับ
ก็ก็ยังคุยกันเขาก็ก็ถามสถานการณ์ที่ของเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือก่อนที่เขาจะออกกฎหมายนี้มา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาก็ยังเล่าให้ฟังว่าอ๋อโหโดนวิ่งเต้นเยอะมากคือแบบบริษัทบุหรี่เนี่ยส่งจดหมายมาวิ่งเต้นล็อบบี้ร้องเรียนอะไรต่างๆแบบเป็นหลังๆว่าเพื่อที่จะวิ่งเต้นเพื่อที่ให้แบบถูกกฎหมายอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็สามารถที่จะยันได้ด้วยความที่ องค์กรเสาหลักของเขาเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นสายวิชาชีพสุขภาพเนาะ
ครับ
เขาก็จะแบบเออเข้าใจตรงเนี้ยอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็รัฐบาลต่างๆของเขาเนี่ยก็ เชื่อ
อืม
เชื่อหมออะนะว่าเออ
เชื่อหมออืม
หมอบอกว่านี่มันไม่ดีอะไรต่างๆก็ ก็อย่างนั้นค่ะ
อ่าแต่ว่าบริษัทบุหรี่ก็ยังพยายามที่จะมีความพยายามต่อไป
พยายามเขาพยายามทุกประเทศเขาพยายามทุกประเทศเนาะ
ครับ
รวมประเทศไทยด้วยเขาก็พยายามทุกที่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเรา
อืม
นักการเมืองเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็ ถึงนักการเมืองก็ส่วนหนึ่งนะแต่
อ่าประชาชนอีกส่วนหนึ่ง
ที่สำคัญคือประชาชนอ่าถ้าประชาชนไม่ยอมแล้วประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันทำลายสุขภาพทำลายเด็กและเยาวชนเนี่ยเสียงของประชาชนก็ทุกคนก็ต้องรับฟังอะค่ะ
ใช่ ครับ ครับ อืมครับคุณหมอครับเอ่ออย่างญี่ปุ่นซึ่งเขาสูบบุหรี่กันค่อนข้างจัดเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ไหมฮะคุณหมอ
มันปัญหาเยอะเลยเยอะเลยคือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกๆเลยที่บุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปขาย
สูบบุหรี่จัดมากนะคุณหมอ
ใช่แล้วมันกลายเป็นว่าเนี่ยงานวิจัยล่าสุดที่เขาไปวิจัยนะที่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับครับ
ว่าเอ๊ะตัวบุหรี่ไฟฟ้าที่ไปขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกเลยที่ไปทำการตลาดบุหรี่ไฟฟ้าไปทำการตลาดเอาญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกเพราะคนสูบเยอะด้วย
ครับ ใช่ใช่
มีโรงงานมีอะไรอยู่ในนั้นด้วย ปรากฏว่าผ่านระยะเวลาผ่านไปเอ่อประมาณเกือบสิบปีนะตั้งแต่ไปขายครั้งแรก
อืม
เขาพบว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ช่วยเลิกบุหรี่ได้จริงในคนญี่ปุ่น
อืม
เออ แถมทำให้สูบทั้งสองอย่างมากขึ้น
อ้าวหนักกว่าเดิมดิฮะ
เนี่ยเออคือ มันมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่ได้ได้ผลจริงเหมือนกับที่บริษัทเขาไปอ้างตอนแรกไว้ว่าเออจะช่วยให้คนเลิกหรืออะไรก็ตาม
ครับ
อืม
ครับแสดงว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเองเขาก็ต้องพยายามหาทางแก้อยู่นะฮะ
ก็ ว่าเป็น ใช่ ทุกประเทศอืม
แล้วเขาจะทำยังไง
ทุกประเทศ
โห
โดยเฉพาะเยาวชนเนาะเพราะว่าเยาวชนเนี่ย โอ้โหแต่ละประเทศนี่มีปัญหา
ครับ
ทุกประเทศเลยมีปัญหาเยาวชนสูบมากเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะไอ้บุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆไอ้พอดรุ่นใหม่ๆที่เป็นใช้แล้วทิ้งหรืออะไรต่างๆนะคะที่มันเดี๋ยวนี้มันพกพาก็สะดวกนะไม่ต้องชาร์จไฟไม่ต้องอะไรใช้ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยแล้วนิโคตินสูงพวกนี้
เหรอฮะอ๋อครับ ครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันคงมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอถ้าจะฝากอะไรถึง เอ่อน้องๆหนูๆหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่อยากจะให้ลูกเข้ามาสัมผัสกับเรื่องพวกนี้เนี่ยควรจะทำยังไงดีครับคุณหมอฮะ
ต้องติดตามข่าวใกล้ชิดแล้วเลือกติดตามเลือกสื่อที่เชื่อถือได้ อ่าฟังคุณหมอหรือว่าสื่อตามโรงพยาบาลหรือสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าสื่อในโซเชียลเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าสื่อฝั่งที่เป็นฝั่งธุรกิจที่เขาอยากขายของเนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องหรือบิดเบือนอะไรเงี้ยค่ะนั้นต้องสร้างความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองให้เรารู้เรื่องเรื่องเนี้ยคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็คุยกับลูกชวนชวนลูกคุยแล้วก็ ให้ให้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับแล้วก็ที่สำคัญต้องรู้ด้วยใช่ไหมครับว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่าต้องรู้หน้าตาว่าเอ๊ะมันเป็น
นะครับ ผมสารภาพคุณหมอนะ
รสชาติการ์ตูนต่าง
ผมยังไม่รู้เลยบางทีเห็นคนก็สูบกันอยู่เนี่ยเอ๊ะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันไม่มีความเป็นไม่มีความเป็นบุหรี่เลยเหลืออยู่เลยอ่ะคุณหมอฮะ
ๆไม่แน่ใจใช่ไหม ไม่มีแต่มันมีจุดสังเกตนะคะ
คืออะไรควันใช่ไหมฮะ
มันก็จะมีอาควันเยอะกลิ่น
อ่าอ่าควันใช่
อ่าแล้วก็ไอตัวแท่งสูบมันก็จะมีแบบที่สูบหรือมันจะมีรูรูแบบอารมณ์รูชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบแท่งให้สูบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นมวลเหมือนสมัยก่อนแล้ว
มันจะมีแบบที่ปากดูดอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ไม่มีคือมันไม่ใช่เป็นมวลบุหรี่แล้วเออ
ผมจำได้สมัย สมัยผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยมันจะเป็นมันเป็นรูปบุหรี่เป็นทรงบุหรี่เลยแล้วก็เวลาสูบไปปุ๊บมันจะมีไฟวาบวาบวาบขึ้นมาตรงปลายอันนั้นยุคเริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
รุ่นแรกรุ่นแรก แรก
โอ้ตอนนี้พัฒนาไปไกลแล้วเหรอคุณหมอ
เป็นรุ่นแรกซึ่ง เอ่อตอนอันอันคือรุ่นแรกเขาก็พยายามติดกรอบว่าอ๋อต้องเหมือนบุหรี่เขาก็ทำหน้าตาให้มันเหมือนบุหรี่เลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่า แต่จริงๆเนี่ยไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะรุ่นแรกก็ใช้แล้วทิ้งเหมือนกันนะพอรุ่นหลังๆก็แต่เปลี่ยนรูปแบบ
ใช่ฮะ อืม
เปลี่ยนให้มันเป็นรูปรูปร่างหน้าตาโดเรมอนยังมีเลย
อ๋อให้มันน่ารักมากขึ้นดูไม่เป็นบุหรี่อืม
การ์ตูนอ่าการ์ตูน อ่าแล้วการ์ตูนที่เด็กชอบฮิตฮิตอยู่ตอนนี้ทำมาหมดทุกตัว
ครับ
เนาะหรือว่าแฟลชไดรฟ์หรืออะไรเงี้ยที่แบบดู ดูไม่ออกว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงได้คุยกับคุณหมออีกนะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับหมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดี ปธานวนิชนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยติดตามและเฝ้าระวังอุตสาหกรรมยาสูบ ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในช่วงเล่าเรียงครับส่วนคำถามวันนี้นะครับเราถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีอยู่สองประเภทนะครับคือสี่เดือนกับสิบเอ็ดเดือนสี่เดือนเนี่ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีส่วนสิบเอ็ดเดือนจะให้ดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีนะครับคำถามคือว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งสองประเภทนี้เนี่ยมีการจำกัดวงเงินในการรับฝากหรือไม่คำตอบคือไม่มีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ